เมื่อนี่จารย์สดาจะมาบอก1นึ่งกฎลากที่ว่าประวัติทานนั่นจะเหตุอย่างหรือเฮตดสิ่งใด้วาจะเป็นการลดน้ำหนักต้นเงินหรือว่าเป็นการเฮตดิิงใหม่ๆดีๆนั่นจะต้องมีสิ่งหนึ่งนีงน่และเด็นนะคะนั่นประสบผลสำเร็จแน่นอนนั่นก็คือแข่นแทๆ วินัยนั่นเองเนาะคำว่าวินัยหมายถึงอย่างก็หมายถึงข้อบังคับหรือสิ่งหนที่เราเห็นนั้นสม่่าเสมอนั่นเองเนาะค่ะเขามีสิ่งนี้แล้วจัดสดาเสื้อวัดเถิงแม่นว่าเขาอาจจะเห็นว่าได้ดีที่สุดแต่มันสอนอย่างสอนในเขานั้นเห็นได้อย่าง่อเนืองและวประาดบาประกาดต่อนั่นเองเพราะว่าต่อใจเจ้าเป็นคนที่พิเศษเก่งซ้ำใดมีความความสามารถหลายซ้ำใดกระตัมแต่ถากว่าขาดวินัยหรือขาดความสมั่งเสมอแน่นอนเนาะเขาจะไปบ่ถึงเป้าหมายให้เที่าตั้งเป้าว่า มื่อนี้ข่อยสียางประมาณ10กิโลแต่แค่ยางได้9 2้าเกราบอกว่าข่อยเมื่อยแล้วนั่นแหละคือมันจะบอกถึงความพสม่ำเสมอมันแกุแถวยุทธและเฮากับพลาดโอกาสที่เขาจะยาง9ก้าไปหอด10กิโลเราจะได้เห็นสิ่งที่ดีที่งดงามแต่แค่ที่กัดทอดแ่นเดียวกันเมื่อนี้ทอดได้แล้วแสนหนึ่งเป้ารีซิ0ล้านอยู่นะทอดหาแสนเราบอกว่าโอ้ยข่อยอยากเอาไปซื้อนี่ข่อยอยากได้นั่นนี่คือทุกสิ่งทุกอย่างมันคือยูท่วินและความตั้งใจความสม่ำเสมอฟังเื่ออาจจะง่าย เาเวลาเขาไปเหตุนี่มันจะยากฉะนั้นสิ่งที่เขาจะต้องได้ต่อสู้และก็ได้ทบทวนก็คือกับตัวเขาเองบอกเขาเนาะต้องหู้จักอดหูจักร้อและหู้จักมีเวไนยและก็หู้จักในความสม่ำเสมอเรื่อยๆย่ำๆซ้ำๆและจากสดาสเสอวา่าถากันนิดนึงสิ่งนี้แน่นอน่านจะไปได้ดีได้ไกแลแหละไปฮอดปอ